จาริสามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว <laughs> ไปดูบ้านจาริสาดิ <laughs> บ้านจาริสา โอ้โห น่านอนจัง บ้านจาริสา จาริสาจัดบ้านไม่นอนเหรอลูก
ได้
นะจาริสาสร้างบ้านเองแล้ว
มาดูไปดูเบี้ยมีเบี้ยคือเล่นใน house
อ๋อ มีแป้งทุเล่นในเฮาส์
อู้อู้
ไปไหนระวังระวัง
พี่ไปเอาอันนี้
ชาริสา สร้างบ้านเอง แล้วแป้งเนี่ยลูกทำไมเอามันวางกระจุยกระจายเต็มไปหมดล่ะลูก
มาพี่ทำแป้ง
มาเร็วไปนอนไปนอน
มา ไม่
ไปนอนชาริสาเฮาส์มา
ไม่เยอะ
นะมันหลุดมันหลุดเห็นไหมอย่าไปดึง
เราเล่น เราเล่นดีกว่า
เปิดบ้านใช่ไหมเปิดประตูใช่ไหม
ปิดประตูเดี๋ยวกับเดี๋ยวเราขึ้นรถชีป๊าป๊า
นี่ไงมา เข้าไปนั่งเข้าไปนั่งเปิดประตูเปิดประตู
เดี๋ยวเราขึ้นรถชีป๊าป๊า ไม่ปุ๊บไม่ปิดปิดปิดเดี๋ยวป๊าเราขึ้นรถชีป๊าป๊ามาอินเดียว
ไปเข้าไปข้างในมาเข้าไปข้างในค่ะไป
โอ้เดี๋ยว
เมย่าสร้างบ้านนอนเองแล้วค่ะ
มาม่า
แล้วนางบอกว่านางจะนอนตรงนี้ด้วยกลางคืน
อุ้ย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 มาม่าทำไมแป้ง
แป้งมันหลุดแล้วเก็บก่อนเก็บแป้งก่อน เมย่าปั้นแป้งเล่นเองค่ะ แป้งโด แป้งโดไหม แป้งทำขนมเค้กของแม่เมย่ามาเล่นหมด
I
มาเร็วมา
think I want to go in.
ไปข้างในไปข้างใน
Mama, come here, come here, Rob, come here. พี่จะปิดประตู Come on, Rob, come
จะปิด จะปิดประตูแล้วเหรอจะปิดประตู
in. ใช่ใช่มาเร็ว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 
นั่งนั่งมาปิดประตูให้มาปิดประตูแล้ว จะมืดแล้ว
Mama, yeah, I toy truck.
มันจะมืดแล้ว นอนเลยค่ะ
What's the toy truck?
มานอนมานอน
ไม่พี่จะเล่นอันนี้
อ้าวแล้วปิดประตูแล้วเล่นมันมืดล่ะ
Mama, that's okay. One Rosie, Papa. I won't be a bang.
อะไรคะ
Mama, ยังไม่ต้องนอนเบีย
ไม่ต้องนอน
จะเอาเล่น
เล่นค่ะเล่น
เบียจะเล่น จะไปเอาอันนี้ไปด้วย
อ้าวเอามันออกไปทำไมอ่ะ
โค้ช วันนี้ไปนั่ง
เอามันออกไปทำไมอ่ะ ระวังอ่ะเดี๋ยวเก้าอี้ล้ม เดี๋ยวเก้าอี้จะหล่นล้น ล้มทับเอา
Mama, now we make
ไหนแล้วชาลิสามานั่งอะไร จะมาเล่นอะไรในนี้
จะเล่นแป้ง มา you จะเอาอันนี้ลง มา come in come here
มันที่แคบค่ะลูกขา
นี่ไปเยี่ยมมุมนี้เอาไว้ได้ ไม่ถูกหัดเทียม มาม่า
ขา
เข้ามาเร็ว
ก็นี่ไงหมามาอยู่ข้างในแล้ว
พี่บวง
จัดอะไร
พี่จะ วัวพี่จะไปนั่ง เดี๋ยวก็มานั่งมานั่งได้ มานั่งตรงนู้นเร็วย่า
นั่งตรงไหนเนี่ยหมานั่งตรงนี้
ไม่นั่งตรงนี้ก็มี ก็มาก็นั่งเดี๋ยวมาแค่นั้นจบ
อ๋อหมามาแคนนอตตก
ไปฝั่งนู้น
<laughs> หมามาแคนนอตตกโอเคหมามาไม่ตกค่ะ
มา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 
ให้หมามานั่งฝั่งนี้ใช่ไหมลูกก็ขยับไปนั่งตรงนี้
โอเค
ให้หมามานั่งด้วยโอเค
ทำไม big one มัน big เบียร์อะเอา big one ไม่อยู่ตรงนี้
หมามาหายใจไม่ออก มันที่แคบ โอเคไหม
มาลองเล่นแป้ง
เล่นแป้งค่ะ
โอ้ โอ้
ไหนสวัสดีค่ะก่อน
โอ้
สวัสดีค่ะสวยๆได้ไหม
โอ้มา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  โอ้โอ้มามามันยังไม่ได้ see this before. Wow. Oh, mama, come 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 England. Ah,
เด็กเล่นคนเดียวน่าสงสาร
ว้าว
ไหนสวัสดีค่ะก่อนได้ไหมลูก
โอ้เดี๋ยวโอ้ย
ทำไมกล้องแม่ไม่ชัดเลยมันที่มืด
จิบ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 
ที่มืดไม่มีแสงกล้องไม่ชัดเลย ไหนลูกสวัสดีค่ะก่อน
ว้าวช้าง
อย่าทำอย่าทำมาเปิดแสงมาเปิดแสง
You
<laughs> มาเปิดแสงให้เข้า
we go up. Yes, we'll go up there. Well, you can see the guy. You will put
<laughs> มองเห็นท้องฟ้าเลยใช่ไหม
sign.
เปิดหลังคาแล้วมองเห็นท้องฟ้าเลยโอ้โห
อ๋อปิดปิดปิดเบียไปพุทแป้ง
โอเคโอเคโอเค อันนั้นสวัสดีค่ะสวยๆสิคะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
โอ้ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆอุ้ยระวัง
เบียแป้งเบียแป้ง โอ้ เบีย
คน อ่ะสวัสดีค่ะทักทายสวัสดีค่ะทักทายทุกคนก่อน
Wait, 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 wait.
เดี๋ยว
มาม่า
ค่ะ
พูดตรงนี้ในท้องฟ้าพี่จะเล่นตรงนี้ได้ไหม
อือฮะ ผ้าห่มสกปรกหมดอะลูกเอาแป้งไปเล่นอย่างนั้นเออทำอะไร ในสวัสดีค่ะทักทาย
ดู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 
ทุกคนน่ารักน่ารักก่อนยิ้มหวานหวานก่อนเร็วๆเดี๋ยวมาม่าไม่ได้ลงรูปลูกหลายวันแล้วมาม่าจะลงรูปลูกในเพจหน่อยเร็ว
ว้า ว โอ้ โอ้
เดี๋ยวจะลงรูปลูกใน YouTube หน่อยเร็ว นี่หันมาทางนี้ก่อนหันมาทางนี้ก่อน
มันเริ่มเลย
เอ๊ะฟังหมาม่ามั่งไหมเนี่ยเวลาพูดอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มหวานๆด้วย
เบีย เล่น Play-Doh today
เอาเล่น Play-Doh today เหรอแม่ย่าคิดถึงทุกคนไหมบอกคิดถึง
อันน่ะ ใจคิดถึงเบียเล่นอันนี้แป
คิดถึง เหร้อแม่ย่ารักทุกคนไหม
ง ใช่เราเล่นแป้งดีกว่า
แม่ย่า โอเค โอเค bye bye ค่ะมาม่าเก็บ
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย มาม่า
ยุจุ๊บจุ๊บด้วย โอเค